นะถามว่า อยากจะทราบว่าถ้าให้คุณเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะมีใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้วใช่ไหมคะที่บ้านทั้งสองท่านปกตินี่คือใช้บ่อยไหมคะทั้งสองท่าน
บ่อยค่ะ
เอาไว้ทำอะไรคะคุณแพรวา
ฟังเพลงใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ฟังเพลงใน YouTube แล้วของคุณเต๋าล่ะคะ
ใช่
ก็เล่นอินเทอร์เน็ตครับผมเล่น
ค่ะ
นั่นคือ
ฟัง
อินเทอร์เน็ต
ดู ดูฟุตบอล
ค่ะ
ดูฟุตบอล
เล่นเกมแบตเตอรี่ออนไลน์ด้วย
เล่นเกมแบตเตอรี่ออนไลน์ด้วย
อ๋อ มีแบบว่า cover กันนำสไตล์ด้วยไหมคะ
อ่ะ ไม่ครบหรอก ครบไม่ไหว
อ๋อ คือแค่เต้นแค่นี้ก็คือเหงื่อหยดแล้วใช่ไหมคะอ่ะหมายว่าน้องแพรวาก็บอกว่าใช้ดู YouTube บ้าง ส่วนคุณเต๋าเนี่ยก็บอกว่าเล่นอินเทอร์เน็ตบ้าง ดูแบบว่าดูเพลงบ้าง ดูฟุตบอลบ้างใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากให้ทั้งสองท่านลองเปรียบเทียบค่ะ
ครับ
ว่าถ้าเปรียบเทียบอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งของแล้วก็จะเปรียบเทียบเหมือนกับอะไรเอ่ย ใครก่อนอันนี้ให้ใครก่อนอ่ะผู้ชายก่อนเลยดีกว่า
พี่เหรอเดี๋ยวผมก่อนแล้วกันนะ ก็เปรียบแบบแมนๆเลยแล้วกันนะฮะเหมือนแบบรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์อะครับ
เอาแมนๆเลยค่ะ
แต่ว่าความเร็วสูงอะไรเงี้ย แบบว่าต้องการไปถึงจุดหมายปุ๊บแป๊บเดียวถึงเลยปุ๊บ
คือแบบว้าวอย่างนี้เลย
แค่คลิกเดียวปุ๊บโหลดเลยถึงเลยนี่ฮะ
อ๋อ เหมือนอินเทอร์เน็ตจาก True online แค่คิดแค่คลิกก็ถึงจุดหมายเลยใช่ไหมคะ
ครับ แค่ชื่อก็บอกนะฮะ High Speed เนี่ยโอ้โห
อ๋อ
อินเทอร์เน็ตจาก True Online ก็คือแบบปึ๊บปึ๊บถึงเลยไม่ต้องเสียเวลานั่งรอนั่งกินบะหมี่รอไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องเลยใช่ไหมคะอันนี้คือแบบเราแค่คลิกปุ๊บเราก็เด้งหน้าเว็บขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่ะแล้วน้องแพรวาล่ะคะเปรียบเทียบเหมือนอะไรเอ่ย
พี่เต๋าเป็นรถ
ถ้าเป็นมอไซค์
เป็นมอไซค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รถติดยังรถติดถ้าเป็นรถไฟฟ้าแล้วกัน
โอ้โห
ไปเร็วกว่าว่าฟุ๊บสถานีจอดค่ะ
โอ้โหเป็นแบบว่าจอดตามหน้าเว็บเลย
Next station สนามเป้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ โอเคน่ารักมาก
เร็วกว่า
อันนี้เร็วกว่าเนาะเดี๋ยวถ้าจะนี่ว่ามีอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรคะ
เร็วกว่า
รถไฟฟ้าใต้ดินเชื่อไหมอันนี้แบบบนดินไงอันนี้ก็เป็นแบบใต้ดินอ่ะแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ทั้งสองท่านเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ
แพรค่ะแพรก็รู้สึกดีใจมากนะคะก็ได้มีโอกาสมาเห็นพวกพี่ๆนะคะที่ทำงานเพื่อประเทศชาติก็รู้สึกดีใจมาก <laughs> ตอนแรกแพรเห็นแรกๆตอนแรกแพรเห็นพี่เขา แรกๆแพรแบบ <laughs> เป็นคนบ่อน้ำตาตื้นด้วยค่ะใช่แล้วก็แบบเหมือนมันตื้นๆตันๆยังไงก็ไม่รู้
ใช่ แอบเห็นแล้วล่ะน้องแพรน้ำตาคลอแค่นี้ก็คลอแล้วล่ะใครมีกระดาษทิชชู่บ้างคะตอนนี้น้องแพรน้ำตาคลอบ้างแล้ว
ไม่ก็ขอบคุณพี่ๆมากนะคะขอบคุณมากนะคะที่ว่าช่วยปกป้องโลกของเราพวกพี่คือฮีโร่ตัวจริงยิ่งกว่าอุลตร้าแมนสไปเดอร์แมน
อ่ะ
or something หลายๆอย่างเลย
โอ้โห
ไอ้นี่ไปอ่านที่พี่เขียนในการ์ดปะเนี่ย
ฮะ
พี่เขียนว่าฮีโร่เหมือนกัน
อะไรพี่เต๋า
น้องแพรวาไม่รับมุกพี่เลย
สองคนนี้เริ่มแบบว่านะไม่รับรู้กันแล้วอ่ะแล้ว น้องเต๋าบ้างล่ะคะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทาง True Online นะครับ True High Speed Online นะครับก็ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาที่เชิญพวกเราทั้งสองคนมา แล้วก็ได้มา ทำบุญมาร่วมแบบว่าทำกิจกรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกพี่ทหารนะครับแล้วก็จะมีพี่ๆทหารที่ยังตอนนี้ก็อยู่ชายแดนอยู่ ก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่
ค่ะ
ในที่นี้ก็ได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แบบว่าก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาทุกๆคนเลยครับผมแล้วก็อยากจะฝากถึง คนอื่นๆด้วยนะให้ฝากบอกต่อๆกันนะครับผมให้ว่าเป็นช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องแพรวาแล้วก็น้องเต๋าด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะทั้งสองท่านค่ะเริ่มจากน้องแพรวาก่อนเลยมีผลงานอะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับรวมไปถึงพี่ๆทหารของเราวันนี้ไหมคะ
ผลงานเหรอคะ <laughs> ก็ที่ทำกับพี่เต๋าไงพี่เต๋าพรีเซนเตอร์เกมออนไลน์นะคะพวกเราสองคนก็เป็นทหารรัสเซีย
ใช่ แล้วก็ MV เพลงเส้นขนานด้วย
ใช่มีเพลงเส้นขนานด้วยค่ะฝากด้วยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะแล้วน้องเต๋าล่ะคะ
ครับก็ที่ร้องไปเพลงสุดท้ายนะฮะก็เพลงอยากจะมาไหมเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับก็ฝากแฟนๆด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ สิ้นปีนี้นะครับประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยฮะก็จะมีหนังภาพยนตร์เรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนนะครับผมซึ่งมีโอกาสได้เล่นด้วยนะฮะก็ไปติดตามชมกันได้นะครับแล้วก็ต้นปีหน้าครับมกราคมกุมภานะฮะถ้าใครติดงานก็ลางานไปเลยนะครับ เพราะว่า ผมจะเล่นละครเวทีนะฮะ
อ่าฮะ
เรื่องชื่อเรื่องว่าเธอเท่านั้นสุนทราภรณ์ The Musical นะครับใครที่ชอบฟังเพลงสุนทราภรณ์หรือว่าใครไม่เคยฟังมาก่อนก็ไปดูกันเยอะๆนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมแล้วก็ เดี๋ยวติดตามกันเดี๋ยวมีอะไรบอกอีกฮะเดี๋ยวติดตามทาง Twitter ก็ได้ครับ
โอเคค่ะยังไงก็ฝากผลงานทั้งสองท่านไว้ด้วยนะคะอย่าลืมนะน้องเต๋าบอกแล้วว่าลางานเลยนะใครไม่ลางานน้องเต๋าจำหน้าไว้ดีนะคะน้องแพรวาช่วยด้วยนะจำ
ลาออกเลยดีกว่า
ค่ะค่ะเดี๋ยวจำนะ
ได้แล้วเมื่อกี้สัญญากันแล้วบอกว่าจะลางานมาเพื่องานของน้องเต๋าเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะทางโรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะเราก็มีตัวแทนนะคะอยากจะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับร้อยเอกหญิงแก้วตาชาญกระโทกด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดิฉันก็เป็นตัวแทนของคนไข้ราชการสนามนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคณะผู้บริหารของ True Online นะคะแล้วก็น้องเต๋าน้องแพรวานะคะแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะคะที่มามอบกิจกรรมดีๆให้กับคนไข้แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้คนไข้ของเราทุกคนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมดีๆมากมาย แล้วก็สร้างความสุขเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มกับพี่ๆทหารทุกท่านนะคะ และที่สำคัญค่ะวันนี้ค่ะ เราจะมาร่วมแบ่งปันนะคะความสุขให้กับพี่ๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ True Online ค่ะ ได้ร่วมสมทบทุนนะคะมอบเงินบริจาครวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 6,000 บาทค่ะ เพื่อมอบให้กับทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ไว้รักษาที่ทางทหารต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณจามรีนะคะนิตยวานค่ะ เป็นผู้มอบนะคะเงินค่ะที่นำให้กับทางโรงพยาบาลเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และในโอกาสนี้นะคะก็ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ แล้วหลังจากนี้ ค่ะ โอเคค่ะ หลังจากมอบเงินบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลเสร็จแล้วนะคะไหนๆวันนี้เราก็มาร่วมกิจกรรมแล้วจะไม่มีรูปถ่ายรวมกันเป็นที่ระลึกคงไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้แน่นอนถ้าอย่างนั้นนะคะดิฉันก็ต้องขอเรียนเชิญค่ะทั้งศิลปินเนี่ยผู้บริหารรวมไปถึงพี่ๆทหารที่น่ารักทุกคนนะคะแล้วก็แฟนคลับเลยค่ะถ่ายรูปร่วมกันทางด้านหน้าเรียนเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ อยากจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ